ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากันมาบ้านเฮียโกนะคะ หรือเฮียโกหรือเฮียโกนี่นะคะ มาเยี่ยมเพิ่นนะคะ เยี่ยมเพิ่นบ่สบายนะคะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้เลขซองมานำนะคะ เลขซองซองละห้าหมื่นนะคะ จะเข้าไปฟัง แล้วก็จะมีเลขความฝันเพิ่นนำนะคะเพิ่นออกจากโรงพยาบาลมาเพิ่นก็ฝัน ว่ามีคนมาห้องบอกเลขสามโตนะคะ ก่อนจะเข้าไปฟังเลขความฝันว่าเลขสามโตเป็นตัวใดกับเลขซองซองละห้าหมื่นนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเนี่ยเด้อค่ะเด้อไปฟังนำกันเลยค่ะ ค่ะเยโกสวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
เป็นจังไดคือว่าบ่สำบายนอนโรงพยาบาลหลายคืนบ่ค่ะ
นอนโรงพยาบาลสี่คืนมาหั่น
แม่ เขาน้ำเกลือเจ้ากระปุก
โอ้ยนับว่าได้
แม่เจนเจนไข่ของรองพี่น้องเอ้ย
เออเขา เที่ยเขาเล่งดิเขาทั้งตีนทั้งแขนสองอันเขาสามอันหมดทีเดียว
เอา เอาคือเป็นจังซั่น
จักเดียว
เป็นจังไดเหตุอัน มือมือสิได้ไปโรงพยาบาลเป็นจังไดคือได้ไปโรงพยาบาลกับท่านหัน
ก็บ่กินข้าวบ่กินข้าวแล้วก็
ได้ยินแตะข่าว
เป็นข้อแข็ง
บ่
กะไอ แล้วก็อ้วกเท่านี้ล่ะอ้วกก็
บ่
บ่มีออกนี่
ได้ยินเขาเจ้าว่าอันเนี้ยโกวูบลงเลยบ่ค่ะ
บ่นี่ล่ะก็ย่างขึ้นรถกับ
บ่
แม่นที่ขับรถก็ได้อยู่
อืม ติผู้ใดพาไปโรงพยาบาลซั่น
ก็เลยบอกลูกพาขี่ยันแต่ของลูก
อืม
แต่มันก็บ่เป็นหยังเราขี่รถมากก็เลย
ติ อันนั้นจังซี่ก็นั่งโดนบ่ได้มันบ่
แม่น
<laughs> อืมยังอุตส่าห์ลุกขึ้นเด้อพี่น้องเด้อยังอุตส่าห์ลุกขึ้นมานั่งเว้ากับนนทิยานะคะถ่ายให้ เอฟ ซี เห็นหน้าเพิ่นเพิ่งออกโรงพยาบาลมา
อ่า เขาจะออกโรงพยาบาลมา
ค่ะ เพิ่งออกโรงพยาบาลมา ให้หายเร็วๆเด้อ
ก็ เมียอยู่
ยังมีอายุบ่
เออ
กินข้าวไปมื้อนี้กินข้าวไป
กินสองท่อนหลังเว้น
อ้าวกินสองซ้อนยามใดสิเศร้าคือบ่กินจักสองถ้วยพุ่น
มันไม่อยากเนี่ย
อืมกินสองซ้อนวันนี้แม่
กินสองท่อนกิน
กินหลายๆให้เศร้าไว้ไว้
กินข้าวผัดสองท่อน
ปุ๋ย
แต่เมื่อแรกมากินข้าวต้มอยู่จะ
บ่
สวยอยู่แต่ดันกินอยู่น่ะ
ฝืนใจกินเนาะ
เออฝืนใจกิน
กินนมกินหยังได้บ่
นุ่มเฮาก็เขาว่าเป็นไตเขาก็ไม่อยากกินนุ่มมัน
อ๋อเขาให้กินนม
เออก็เลยว่ากิน
ข้าวต้มนี่ก็กินได้เห็นบ่ค่ะ
เออกินอะไรอยู่
กินข้าวต้มกินนมกินหยังเนาะกินผลไม้ได้บ่
ก็ได้อยู่แต่มันก็ห้ามมือก็อ่อนละ
อันใดแนวเขาบ่ห้ามสิซื้อมาฝาก
บ่มี
เอา เที่ยงเคียนบ่ให้กินหยังได้แน่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามือหลังสิซื้อมาฝาก
เขาให้เฮากินจะให้กินหน่อยๆพี่แม่
ให้กินอย่างละหน่อย
เออ
บ่ให้กินหลาย
บักแอปเปิ้ลก็กินยิ้มเดียวอย่างที่แม่
อ้าว
บักฮวงก็กินเครื่องยิ้มไปอย่างที่
บ่
บักม่วงก็กินลิ้นเดียวอย่างที่แม่
บ่ให้กินหลายให้กินได้ทุกอย่าง
เออให้กินอยู่เออ
ให้กินได้ทุกอย่างอย่างละหน่อย
กล้วย กล้วยก็กินเครื่องม้วยอย่างที่แม่
อ้าวอยากกินหลายๆก็กินบ่ได้
อ่า
ฟังเด้อค่ะเด้อ บ่ให้กินหลายตะเข่าพะนะ
กี่ไรแล้วเขา
ให้กินหลายตะเข่าแต่ว่าอย่างอื่นให้กินน้อยๆที่ว่าให้น้ำเกลือหลายกระปุกแล้วรู้สึกว่าอ้วนขึ้นบ่
แม่นแม่น
หน้าเต็มบ่
ก็เต็มยอก
<laughs> เบิ่งหน้าเพิ่นเต็มอยู่เด้อค่ะเพิ่นให้น้ำเกลือหลายกระปุกนะคะ
ตอน ตอนญี่ปุ่นก็ ตอนญี่ปุ่นก็สดชื่นดี
บ่
แต่มาเฮียนมันขึ้นมันนอนมาหลับนี่
อ
เป็นปืวดขานอนมาหลับจะเป็นยังไง
ม บ่ค่ะ
ทั้งกับที่นอนผิดหมองนอนคนที่ขึ้นเนาะ
อันได้ยินว่าเพิ่นว่าเลขซองมาแล้วมันบ่เฮีย
แม่นมาแล้วมาแล้วอยู่น้ำได้
โอ้อยู่นำแม่บ้านมันบ่ค่ะเฮียจะให้แม่บ้านเว้าให้บ่ค่ะเลขซอง
เออ เออแม่บ้านเรา
อันเราได้ยินข่าวว่าเฮียนอนอยู่โรงพยาบาลฝันว่าจังไดก็ค่ะเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแน่
เอานอน ฝันมันขึ้นนี่ดิพอมันนอนอยู่อยู่โรงพยาบาล
อ๋ออ๋อมากลับกลับมาบ้าน
แม่
กลับมาบ้านมื้อแรกมานอนฝันอยู่บ้านบ่มันฝันอยู่โรงพยาบาล
มันขึ้นนี่แหละเออเออ ฝันว่าเขาห้องว่า สองศูนย์ศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
เออสองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าเขาว่า
เขาเขานี่เป็นคนหรือเป็นผีเฮีย
บ่บ่ บ่เห็นตัว
บ่เห็นโตเพิ่นเพิ่นมาห้องหรือเพิ่นมาซิม
ห้อง
ห้อง
เนี่ย
อืมบอกสองศูนย์เก้า เพื่อเพิ่นให้โชคเนาะเพราะว่านี่โกหัวตะออกโรงพยาบาลมาเนาะ
อืม แต่ แต่เก่ามันหลอกอยู่ดิ
บ่ค่ะขันมาห้องแค่
มันไปนอนอยู่อูอยู่เถียงหน้าย่ำเว้น ว่าหาฟองมันบอกอยู่ดิ
บ่
หาสองหาสอง
คันเฮียฝันเองนี่มันบ่
เนี่ย
อย่าว่านนทิยาเด้อเอิ้นทั้งพ่อใหญ่เอิ้นทั้งเฮียเอิ้นไปสู่สารพัดเพิ่นก็ลึงกันเนี่ยล่ะค่ะเลยเอิ้นเพิ่นไปจังซั่น อืมวันนี้ว่าสองศูนย์เก้า
เออ
อืมก็บ่แน่เด้เนาะเพิ่ง
ซื้อเบิ่งจักสีบาท
ซื้อจักสิบบาทเนาะบ่ต้องซื้อหลาย
เนี่ย เออ
ตัดหน้าตัดหลังเอามันบ่ค่ะ
เนี่ย
แต่ว่าเลขซองนี่มาแล้วเดี๋ยวจะให้แม่บ้านเว้าให้แม่นบ่
เออให้แม่บ้านเรา
เฮียเพิ่นนั่งโดนบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพิ่น เพิ่นวินนะคะเพิ่นอุตส่าห์ลุกบังหันตอนนนทิยามาที่แรกเพิ่นนอนหันหลังให้แล้วค่ะเด้อเพิ่นก็ฟ้าวลุกขึ้นมานั่งเว้านำ ก็จะไปถามแม่บ้านแทนว่าเลขซองซองละหาหมื่นมาเป็นตัวใดนะคะแต่ว่าเลขความฝันของเฮียเนี่ยสองศูนย์เก้ามันบ่ค่ะ
เนี่ย
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวจะไปถามแม่บ้านนะคะเด้อเฮียนอนจ้ะค่ะบ่รบกวนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
พูดยังไง ซื้อตัวละสี่บาทนะยังซื้อหลาย
ค่ะสองศูนย์เก้านะคะเลขความฝันเฮียเพิ่นมา ห้องบอกนะคะเดี๋ยวไปถามแม่บ้านเพิ่นก่อนเลขซองหาหมื่นตัวใดนะคะ แม่ตั้น แม่ตั้นนั่นเป็น ไปอยู่โรงพยาบาลน้ำยายโกอยู่บ่ค่ะ
จ้า ไปอยู่
นอนหลับบ่อยู่หุ่นนอนดีคืออยู่บ้านเฮาบ่
ก็ขึ้นแรกก็บ่รับแล้ว
เจ้าย่านเต ให้หนูมาถาม เพิ่นว่าเลขซองอันพ่อใหญ่อันนั้นไหม เลขซองอันซองละหาหมื่นน่ะมาแล้วแต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นนั่งโดนบ่ได้เพิ่นก็เลยว่าให้หนูมาอัน
มาแล้ว
ถามนำแม่ตั้นไหม มาแล้วบ่ค่ะเลข
มาแล้ว
มีตัวใดแน่
ก็มี สองเจ็ด
ค่ะ
สองแปด สามเก้า
ค่ะ สองเจ็ดสองแปดสามเก้า
เออก็สามแปดอีกตึงสามแปด
สามแปดก็มีอย่างอีก
ห้าแปดห้าเก้า
อืมมองมองที่เคยมาเนี่ยมันบ่ค่ะ
แมน
สองเจ็ดสองแปดสามเก้า
อืม
สามแปดห้าแปด เพิ่นเน้นตัวใดค่ะห้าเก้า
เพิ่นเน้นห้าเก้า
อืมเน้นห้าเก้า เดี๋ยวนะคะเด้อนนทิยาจดก่อนแต่ก็มีเลขอัน นี่โกเพิ่นฝันว่ามีคนมาห้องบอกอันสองศูนย์เก้ามันบ่ยายตันยายตันได้ยินน้ำเพิ่นบ่
แม่น ได้ยินอยู่แม่นอยู่
โอ้เพิ่นเว้าให้ฟังเย็นบ่ค่ะ
เพิ่นแจ้สู่ฟังอยู่
มันเป็นคนเป็นผีเพิ่นเว้าให้เจ้าฟังบ่ เว้าให้แม่ตันฟังบ่
เพิ่นก็เว้าว่า จักว่าอิหยังเรามาเฮ็ดให้เห็น
บ่ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อนนทิยา
มาเว้าน่ะมาเว้าให้เพิ่นอยู่เว้าใส่หูซ้ำใส่หูล่ะ
บอกค่ะว่าสองศูนย์เก้าเนี่ยมันบ่
แม่น
นะคะเลขซองนะเด้อนะคะ หลอกออกมาแล้วนะคะเลขซองซองละหาหมื่นนะคะมีสองเจ็ดสองแปดสามเก้า สามแปดห้าแปดห้าเก้านะคะเพิ่นว่าเพิ่น ถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักหาเก้าเน้นหาเก้านะคะ แต่ว่าเลขฟังนี่สองศูนย์เก้าเป็นเลขความฝันของเยโกหรือเฮียโกเนี่ยนะคะสองศูนย์เก้าเพิ่นว่ามีคนมาห้องใส่ ห้องให้ฟังนะคะห้องให้ได้ยินว่าสองศูนย์เก้านะคะนนทิยาก็เลยเขียนลงน้ำกัน แต่ว่าเลขซองจริงๆนะมีสองเจ็ดสองแปด สามเก้า สามแปดห้าเก้า ห้าแปดนะคะเน้นที่ห้าเก้าในงวดวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกห้าเนี่ยนะคะ ไปตั้นเพิ่นเอามาไปตั้นซื้อไว้ไปนี่
ได้ซื้อแล้ว
บ่ เพิ่นหัวตามามื้อนี้แม่นบ่
แต่สิว่าแม่นอยู่ติฮะเอามันเอาให้เบิ่ง
ถามเพิ่นก็บ่อยากถามหลายเพิ่นว่าเพิ่นนั่งโดนบ่ได้ไหม พี่โกเพิ่นว่าเพิ่นนั่งโดนบ่ได้เพิ่นเมียเพิ่นวินนะก็เลยว่า
แม่น
มาสดๆร้อนๆนะคะ
ก็มาใหม่ๆนี่ล่ะ
นางแม่ก็ว่ามาสดๆร้อนๆเจ้ามักบ่เลขแน่นี่ ถามแม่ตั้นแม่ตั้นผู้เพิ่น
มันซื้อดีคือตะโกดว่ากี่ตะโกซื้อดี
แต่ว่าเลขความฝันยายโกนี่สองศูนย์เก้านี่แม่ตั้นว่าสิซื้ออยู่มันบ่ค่ะ
ก็ว่าสิซื้อลองเบิ่งอยู่ดอก ทางสิบ่ซื้อหลายดอก
สองศูนย์เก้าเนาะ
เข้ามา ซื้อทิ้งไว้เบิ่งอยู่
แต่ว่าเลขซ่องก็เป็นหลายหางคือเก่าเนาะเพิ่นมายามใดก็มาจังซี่ล่ะค่ะเลขซ่องสำหรับผู้ใดเข้ามาใหม่เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็มาทีละ หกคู่จังซี่นะคะเลขซ่องซ่องละหาหมื่นสองเจ็ดสองแปดสามเก้า สามแปด ห้าแปดห้าเก้านะคะตัวเน้นคือห้าเก้านะคะที่นนทิยาขีดเส้นใต้ไว้นี่นะคะ แต่ว่าเลขความฝันของเฮียโกก็คือสองศูนย์เก้านะคะ ที่เพิ่นฝันว่ามีคนมาห้องบอกสองศูนย์เก้านะคะ เพิ่นเว้าบ่ไหวเพิ่นนั่งโดนบ่ได้นะคะเลยให้แม่บ้านเพิ่นเว้าแทนเด้อค่ะเด้อ แม่บ้านเพิ่นก็เป็นคนเว้าหน่อยๆนะคะก็บ่เป็นหยังเพิ่นเว้าแทนก็ได้คือเก่า
เป็น
ที่มาที่ไปกับหม่องเก่านั่นนะคะ นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อค่ะเด้อเป็นแค่สะพานบุญให้เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ ตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะนะคะทั้งหมดทั้งมวลกับเลขซ่องซ่องละหาหมื่นสองเจ็ดสองแปดสามเก้า สามแปดห้าแปดห้าเก้านะคะ เน้นที่หาเก้า เลขความฝันของเฮียโกกับสองศูนย์เก้านะคะโศกโศกมันมันๆค่ะสวัสดีค่ะ